ลูกา ผู้เขียนหนังสือลูกาคือตัวลูกาเอง เขาเป็นคนกรีกเพียงคนเดียวที่เขียนหนังสือพระคัมภีร์ใหม่ เขามีอาชีพเป็นหมอ ลูกาไม่ได้เป็นศิษย์เอกคนหนึ่งในสิบสองคนของพระเยซู แต่เขาเป็นเพื่อนสนิทและเป็นเพื่อนร่วมเดินทางของเปาโล หนังสือลูกาเล่มนี้เขียนให้กับท่านเทโอฟิลัส ลูกาเขียนหนังสือทั้งหมดสองเล่มคือหนังสือลูกาและหนังสือกิจการ ในหนังสือลูกา เขาได้รับอิทธิพลจากหนังสือมาระโกและบางส่วนของหนังสือมัทธิว แต่เขาเลือกเอามาแต่เฉพาะเรื่องที่คนที่ไม่ใช่คนยิวจะเข้าใจได้ง่าย เขาได้เขียนหนังสือเล่มนี้ในฐานะนักประวัติศาสตร์ และพยายามบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของพระเยซูตามลำดับก่อนหลัง แต่ลูกาไม่ได้เน้นแค่การบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ลูกายังเน้นอีกว่า พระองค์รักคนที่สังคมมักจะดูถูก เน้นเรื่องการอธิษฐาน บทบาทของพระวิญญาณ การใช้เงิน การกลับใจจากบาป และการที่คำพยากรณ์ในพระคัมภีร์เดิมมาสำเร็จผ่านทางพระเยซู